Q TAYMEE รายงานตัวนะครับ และคลิปนี้เจอกันกับ vivo V หกสิบ ครับ สมาร์ทโฟนระดับกลางที่ความสามารถไม่ธรรมดาครับ ตระกูล V นี่โดดเด่นในเรื่องของการถ่ายรูปอยู่แล้วนะครับ กับกล้อง ZEISS ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับ แถมรุ่นนี้อัปเกรดการถ่าย portrait ด้วยระยะเลนส์ telephoto ขึ้นไปอีกครับ รวมไปถึงมี Stage Mode ในการถ่ายคอนเสิร์ตได้ด้วย แถมมากับชิปใหม่นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อัปเกรดแบบสุดๆครับ จุตั้ง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์รวมไปถึงรูปลักษณ์ดีไซน์ต่างๆที่สวยงดงามสุดๆครับ จะเป็นยังไงไปชมรีวิวกันเลยกับ vivo V หกสิบ เสิร์ฟช็อตโปรให้คนสวย vivo V หกสิบ มี สาม สีด้วยกัน แต่ว่าผมมีโอกาสได้จับ สอง สีนะครับ นั่นก็คือสีเด่นของเขาเลยคือสีม่วง Berry Purple นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งที่ผมว่าสวยดีคือสีฟ้า Summer Blue ครับ ส่วนสีที่ผมไม่มีแต่ว่าก็สวยเหมือนกันนะครับ ก็คือเรียกว่ารอดทุกงานก็คือสีเทา Mist Gray นั่นเอง ซึ่งตัวดีไซน์ของฝาหลังนะครับ จะเห็นความผสมผสาน ดี เอ็น เอ ของตัวที่ออกไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นฝาหลังแบบ V ห้าสิบ นะครับ ที่มีความขอบโค้งทั้งบนล่างซ้ายขวา แล้วก็ตัวโมดูลกล้องที่เหมือนกับ เอ็กซ์ สองร้อย เอฟ อี นั่นเอง ส่วนเฟรมเครื่องนะครับ ก็ทำเป็นแบบผิวด้านฮะ แล้วก็สีเดียวกับตัวฝาหลังเลย รุ่นนี้จัดเต็มมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่นที่ ไอ พี หกแปด และ ไอ พี หกเก้า ครับ คือสามารถทนน้ำที่มีอุณหภูมิและแรงดันสูงได้ด้วยนะครับ พร้อมฟีเจอร์ไล่น้ำ Water Injection นะครับ ก็จะเป็นการเล่นเสียงดังสุดนะครับ เป็นเวลา สามสิบ วินาทีเพื่อช่วยไล่น้ำออกจากช่องลำโพงนั่นเอง แต่ผมแนะนำให้เอาออกมาเช็ดให้แห้งอยู่ดีนะครับ แล้วก็เป่า เพราะว่ามันไล่เฉพาะลำโพงนะครับ ตรง ยู เอส บี Type C เนี่ยเราก็ต้องเช็ดให้แห้งด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวชาร์จไปแล้วจะช็อตเอานะครับ หน้าจอเป็นดีไซน์ขอบโค้ง Quad Curve แบบเดียวกับ V ห้าสิบ เลยนะครับ แต่ว่าขอบข้างเนี่ยจะบางลง ช่วยในการจับถือนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเข้ากับมือเวลาเราจับมากขึ้น และตัวหน้าจอก็ไม่ธรรมดานะครับ เป็นกระจก Diamond Shield Glass ครับ ทนต่อการตกกระแทกเพิ่มขึ้นถึง สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และก็ผ่านการทดสอบความทนทานกว่า เจ็ดสิบ แบบเลยนะครับก็จะมีข้อสังเกตอยู่นิดหน่อยในเรื่องของจอโค้ง Quad Curve นะครับ ซึ่งในตลาดปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่จะชื่นชอบจอที่เป็นแบนมากกว่านะครับ แต่ V หกสิบ เนี่ยเลือกจะใช้เป็นจอขอบโค้ง Quad Curve นั่นเองนะครับ ใครที่ติดเรื่องจอขอบโค้งอยากได้จอแบนเรื่องนี้ก็อาจจะติดอยู่นิดนึง โดยหน้าจอมีขนาดใหญ่เลย หกจุดเจ็ดเจ็ด นิ้วครับ ความละเอียด Full เอช ดี Plus มาพร้อมกับ High Refresh Rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และยังมีความสว่างสูงสุดถึง ห้าพัน นิตส์ครับ สามารถใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบาย คมชัดสดใสนะครับ รองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี Cinematic Wide Color Gamut ครับ และใช้ในการชม Netflix เองเนี่ยก็รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus ด้วย แถมการใช้งานนี่ก็ถนอมสายตาด้วยนะครับ เพราะว่ารับรองมาตรฐาน เอส จี เอส Certification การันตีการปล่อยแสงสีฟ้าต่ำครับ ด้าน Entertainment นี่ก็มากับลำโพงคู่ด้วยให้เสียง surround แบบ สาม มิติครับ เสียงดังดีแล้วก็คุณภาพดีเบสดีใช้ได้เลย
It's been a few in my life, it's made me feel like it. When you gone, it's made me feel so down. Baby, I just wanna know, oh, Oh ว่าเธอนั้นชอบอะไร กันไหมเราลองคบกันดีกว่าอยากให้เธอไปคิดดูได้ปะเรื่อง
มีที่สแกนนิ้วใต้หน้าจอแบบ Optical ด้วยนะครับ สามารถสแกนได้รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเลย มาที่จุดเด่นของตระกูล V นั่นก็คือการถ่ายรูปนั่นเองนะครับ และนี่เป็นครั้งแรกของ V Series เลยนะครับ ที่มาพร้อมกับกล้อง Super Periscope Telephoto ZEISS Camera ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ ทำให้ซูมดีขึ้นถ่ายได้หลายระยะมากขึ้น และกล้องหลัก ZEISS ห้าสิบ ล้านพิกเซลพร้อมกันสั่น โอ ไอ เอส ครับ รวมไปถึงกล้อง ZEISS Ultra Wide มุมกว้างครับที่ แปด ล้านพิกเซล และยังมากับกล้องหน้า ZEISS ห้าสิบ ล้านพิกเซลครับ มี auto focus มุมกว้าง เก้าสิบสอง องศา ผลงานจากกล้องหลักต้องบอกว่าทำได้ดีมากเลยนะครับ รายละเอียดสีสัน Dynamic Range นะครับ ก็เรียกว่าครบไม่ผิดหวังเลยนะครับ ก็ได้คุณภาพภาพในระดับที่ผมว่าเออใกล้เคียงกับเรือธงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่รู้กันก็คือกล้องของ vivo ZEISS เนี่ยเขาดีงามอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตระกูล V ไล่ไปจนถึงตระกูล X เลย และแม้แต่ในการซูมต่างๆนะครับ สามารถซูมไปได้สุดเลยนะที่ หนึ่งร้อย เท่านะครับ ก็ยังให้คุณภาพภาพที่ผมว่าเออมันใช้ได้เอาไปใช้งานได้เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับกล้องตระกูล V แบบนี้ ส่วนกล้อง Ultra Wide นะครับ ก็สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ เก็บรายละเอียด Dynamic Range ก็ถือว่าดีเลย และในการถ่ายในชีวิตประจำวันของผมก็จะมีอย่างเรื่องของอาหารนะครับ ก็จะมี Food Mode ให้ต่างหากเลยนะครับ จะซูมอยู่ที่ สองจุดสอง เท่า ก็สามารถเก็บภาพอาหารได้น่ากินแบบสุดๆเลยนะครับ รายละเอียดดีสีสันสดใสเลยนะครับ ทำให้อาหารน่ากินขึ้นเยอะแต่ที่น่าสนใจสุดๆ น่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายคนนะครับ เรียกว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วสำหรับ vivo นะครับ ก็จะมีการถ่ายระยะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยี่สิบสาม สามสิบห้า ห้าสิบ มิลนะครับ แต่ที่ใหม่สุดๆเลยก็คือระยะ แปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เพิ่มเข้ามาในตระกูล V ครับอย่างที่บอกครับว่านี่เป็นครั้งแรกเลยของตระกูล V ที่เขาใส่ ZEISS Super Periscope Telephoto เข้ามานะครับ ห้าสิบ ล้านพิกเซล ทำให้มี สอง ระยะใหม่เพิ่มขึ้น เพิ่มทางเลือกในการถ่ายภาพบุคคลให้เยอะมากขึ้นครับ และเนื่องจากสามารถซูมได้เยอะขึ้นแล้วนะครับ มีหนึ่งโหมดที่เพิ่มขึ้นมาในตระกูล V ก็คือ Stage Mode นั่นเองนะครับ ไว้ถ่ายพวกคอนเสิร์ตต่างๆนะฮะ ซึ่งจะอยู่ในสไตล์ของภาพสามารถมาเลือกได้เลยนะครับ ใช้โหมดนี้ในการถ่ายคอนเสิร์ตนั่นเอง ซึ่งผลงานออกมาถือว่าดีเลยนะครับ ระยะหวังผลเนี่ยก็ประมาณ สิบ เท่าไม่เกินนะครับ แต่ว่าต้องมี condition ที่ว่าเออแสงพอ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Object หรือคนเนี่ยต้องไม่ขยับมากจนเกินไป ก็จะได้ภาพที่ดีออกมานะครับ ก็อาจจะได้ภาพที่วืดๆอยู่บ้างถ้ามีการขยับ แต่ว่าถ้าซูมเกิน สิบ เท่าเนี่ยก็จะเห็นแล้วรายละเอียดมันเริ่มแตกนะครับ ก็จะแนะนำอยู่ประมาณ สิบ เท่าครับ แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าเพิ่มเข้ามาให้ตระกูล V ซึ่งปกติ Stage Mode เนี่ยจะมีแค่ในตระกูล X ครับ ระยะซูมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เอามาผสมผสานนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์อย่าง Bokeh ZEISS ในรูปแบบต่างๆนะครับ ปรับค่า F ได้เนาะ บวกกับความหน้าใสนะครับ ที่เราสามารถปรับเป็นแบบว่ารายละเอียดต่างๆของใบหน้าได้เลย และบวกกับสไตล์ของภาพนะครับใน Portrait Mode นะครับ มันจะเป็นแบบฟิล์มเองนะครับ หรือว่าแบบดั้งเดิมที่เคยมีมาแล้วเนี่ย ผสมผสานรวมกันทำให้ภาพออกมานั้น เรียกว่าหลากหลายและสวยงามสุดๆครับ บอกเลยว่าถ่ายคนในระยะต่างๆ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะถ่ายระยะแบบเต็มตัวนะครับ ถ่ายระยะของ Portrait แบบครึ่งตัวเอง หรือว่า Close Up เองเนี่ย หน้าก็ใสนะครับ โบเก้ด้านหลังก็สวยปรับได้หลากหลาย แล้วก็สามารถใส่ฟิลเตอร์สไตล์ของภาพนะครับ จะขาวดำเอยเป็นโทนฟิล์มเอยต่างๆเนี่ยออกมา บวกกับระยะใหม่อย่าง แปดสิบห้า แล้วก็ หนึ่งร้อย ด้วยทำให้ออกมาแบบว่าเจ๋งสุดๆครับและสำหรับคนรักกล้องฟิล์มก็สามารถเข้าโหมดกล้องฟิล์มได้เลยโดยการปัดขึ้นจากหน้าโหมด photo ปกตินะครับ และคุณก็สามารถปรับสไตล์ต่างๆได้ตั้งแต่เรื่องของความหน้าใสนะครับ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกกรอบภาพต่างๆได้นะครับ ก็จะมีกรอบของซิก้าด้วยนะ โอ้โห เรียกว่าน่ารักสุดๆนะครับ แล้วก็กรอบอื่นๆที่คุณสามารถ customize ได้นะครับ customize สีกรอบนะครับ แล้วก็มีให้เลือกหลากหลายเลย รวมไปถึงฟิลเตอร์ของโทนภาพที่จะทำให้ดูเป็นกล้องฟิล์มมากขึ้นนะครับ เราก็สามารถใส่เข้าไปได้เลย ในการถ่ายภาพตอนกลางคืนก็ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขามากับ Aura Light ครับ ให้แสงกว้างและนุ่มนวลพร้อม เอ ไอ ทรี ดี Studio Lighting ด้วย จำลองไฟให้เราเหมือนอยู่ในสตูเลย แวะมาดูกล้องหน้า ห้าสิบ ล้านพิกเซลกันนะครับ แน่นอนว่าตระกูล V ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ในการถ่ายกล้องหน้าต่างๆ ก็การเปิด bokeh ตัดขอบต่างๆสวย แล้วก็ bokeh ข้างหลังเลือกแบบได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถเลือกสไตล์ของภาพทำให้ออกมาเป็นโทนต่างๆได้ ถ่ายได้ละเอียดแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับความสามารถ เอ ไอ ก็เข้ามาช่วยด้วยและน่าสนใจมากๆกับ เอ ไอ Four Season Portrait ครับ ที่จะเปลี่ยนภาพถ่ายธรรมดาของคุณให้กลายเป็นฤดูต่างๆ สี่ ฤดูได้แบบเนียนๆ สวยๆ สุดๆ เลยนะครับ ให้ดูรูปธรรมดาก่อนนะครับ หลังจากนั้นแล้วเราเปลี่ยนด้วย เอ ไอ เนี่ยมันก็จะมี Spring นะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ มี Summer เออ เปลี่ยน โอ้โห เรียกว่าต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ เปลี่ยนหมดเลยนะครับ Autumn ครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนให้เมืองไทยเราหิมะตกกับ winter ได้ด้วยครับ ซึ่งระดับ เอ ไอ ออกมาทำได้เนียนสุดๆ ความสามารถ เอ ไอ ยังไม่หมดเท่านี้นะครับ มี เอ ไอ Magic Move นะครับ ในการแก้องค์ประกอบของภาพในการเคลื่อนย้ายวัตถุหรือว่าบุคคลเองก็ได้นะครับ เมื่อเคลื่อนย้ายในจุดที่เราต้องการแล้วเราก็กด generate now เลยนะครับ มันก็ทำการ generate ช่องว่างที่หายไปขึ้นมาใหม่แบบเนียนๆนะครับ แล้วตัวคนที่ถูกย้ายไปเนี่ย มันก็จะทำให้กลมกลืนไปกับภาพได้อย่างเนียนๆเช่นเดียวกัน ซึ่ง vivo ทำได้ดีมากๆ มีฟีเจอร์ เอ ไอ Image Expander นะครับ ใช้ เอ ไอ ในการขยายขอบภาพขึ้นมา เจนขึ้นมาเลยนะครับ ทำให้ภาพเนี่ยเติมจินตนาการเข้าไปได้อีกนะครับ เผื่อใครที่ถ่ายภาพ close up อยากให้ตัวบุคคลเล็กลงมาอีกนิดนึงเนี่ย เราใช้โหมดนี้ได้เลยครับฟีเจอร์ เอ ไอ Reflection Erase นะครับ เวลาเราถ่ายคนผ่านกระจกเนี่ย มันจะมีแสงสะท้อนนะครับ เราสามารถลดทอนแสงสะท้อนหรือว่าบางอันเนี่ยตัดออกไปได้เลยนะครับ ทำให้ภาพเราเคลียร์ขึ้น ดูดียิ่งขึ้นครับ หรือเวลาเราไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆ แล้วถ่ายรูปแล้วติดคนเยอะมากๆนะครับ ก็จะมี เอ ไอ Erase สามจุดศูนย์ นะครับ ตรวจจับคนให้อัตโนมัติทางด้านหลังนะครับ แล้วก็กดเพียงปุ่มเดียวเท่านั้น ลบคนด้านหลังออกไปหมดโล่งๆเลยครับ หรือเราจะใช้ เอ ไอ Erase สามจุดศูนย์ เนี่ยในการลบแบบ manual ก็ได้นะครับ ก็คือเราสามารถกดเลือกได้เลยว่า เอ้ย ตรงนี้ โอ้โห ถ่ายรูปมาแล้วมันติดศาลพระภูมิมานะครับ อยากจะลบให้ภาพมันสวยขึ้น เราก็สามารถใช้นิ้วของเราวงนะครับ หรือว่าระบายในจุดที่เราอยากจะลบนะครับ เอ ไอ มันจะสามารถ detect รูปทรงของของที่เราต้องการได้ แล้วก็ลบแค่ส่วนนั้นออกไปนะครับ แล้วก็เจนภาพให้เนียนสวยงาม สำหรับสายถ่ายวิดีโอนะครับ ตัวนี้กล้องหลังสามารถถ่ายความละเอียดสูงสุดได้ถึง สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ เก็บรายละเอียดดี สีสันต่างๆก็ดีนะครับ เรียกว่าใช้งานในการถ่ายวิดีโอคอนเทนต์ต่างๆได้อย่างดีเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าการสั่นต่างๆ เวลาแพนกล้องอะไรเงี้ย มันก็จะ smooth นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากๆในเรื่องของการถ่ายวิดีโอเช่นเดียวกัน และกล้องหน้าก็สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้ถึง สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นเดียวกันนะครับ เอาตัวอย่างมาให้ดูกันนะครับ เรื่องของความคมชัดนี่เรียกว่าคมชัดเลยนะครับ แต่ว่าอย่างกล้องหน้านี่จะเห็นว่าถ้าถ่าย สี่ เค สามสิบ เอฟ พี เอส เนี่ย การกันสั่นเนี่ยมันก็ยังจะเห็นอยู่ว่ามันสั่นๆตามมือของเราหรือการเดินของเรานะครับ แต่ถ้าเราเปิดโหมดกันสั่นขั้นสุดเนี่ยความละเอียดจะลดลงมาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เอฟ พี เอส แต่คุณจะเห็นเลยว่า โอ้โห มันต่างกันมากเลยนะครับ เรื่องของการกันสั่นต่างๆก็ดีขึ้นแล้วก็ smooth มากขึ้นครับ เห็นตัวเครื่องบางเฉียบขนาดนี้แต่ว่ามากับแบตเตอรี่ที่ว้าวมากๆนะครับ กับ BlueVolt Silicon Anode Gen สาม ขนาดถึง หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับจากการทดสอบผมใช้งานนะครับจนเหลือแบต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือใช้ทั้งวันแล้วนะครับ เนี่ยปรากฏว่า Screen on Time ใช้ไป สี่ ชั่วโมง สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ แบตยังเหลือแบบโอ้โหเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือคุณสามารถใช้อีกวันหนึ่งแล้วค่อยชาร์จได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่อึดนะครับ แล้วก็ใหญ่มากจริงๆ ในตัวเครื่องที่บางสุดๆครับ และในส่วนของแบตเอง vivo ก็การันตีสุขภาพแบตยาวนานถึง สี่ ปีนะครับมาพร้อมกับการชาร์จไว Flash Charge ถึง เก้าสิบ วัตต์เติมแบตได้เร็วมากๆ ลองทดสอบชาร์จจากแบต หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาทีได้แบตกลับมาอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ถือว่าไวแล้วสำหรับแบตขนาด หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ มาดูสเปคนะครับ มากับขุมพลัง Qualcomm Snapdragon เจ็ด Gen สี่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลย ใช้งานได้ลื่นไหลนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานทั่วไปเอง หรือว่าคุณจะไปเล่นเกมหนักๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าใช้งานได้ เทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ย ความเร็ว ซี พี ยู เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี พี ยู แรงขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นอกจากนี้ยังมากับเทคโนโลยี Extended RAM ขยาย RAM ได้นะ คือ RAM มี สิบสอง แล้ว แล้วก็บวก RAM จำลองขึ้นมาอีก สิบสอง ครับ ทำให้เปิดใช้งานแอปพร้อมกันได้มากกว่า สี่สิบ แอปเลย ทดสอบ Geek Benchmark นะครับ ก็ได้คะแนน Single Core อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้ว Multi Core อยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อน วี ซี Cooling System ขนาดใหญ่พิเศษเลยนะครับ มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ สิบสาม ตัว ช่วยตรวจจับแล้วก็ลดความร้อนแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ทำให้เครื่องเนี่ยเย็นลงได้สูงสุดถึง สิบสอง องศา ผมเองทดสอบนะครับใน ทรี ดี Mark นะครับ เลือกเป็นตัว Wildlife Stress Test นะครับ ปรากฏว่าผลออกมารันไป ยี่สิบ รอบจบนะครับ แล้วก็ความร้อนต้องบอกเลยว่าแทบไม่มีเลยนะครับ แล้วก็ความเสถียรของการทำงานนั้นเรียกว่าเสถียรเป็นเส้นตรงอย่างที่เห็นในกราฟเลยครับ เรียกว่าสุดยอดมากๆซอฟต์แวร์มากับตัวเครื่องเป็น Android สิบห้า นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย FunTouch โอ เอส สิบห้า ครับ ก็ใช้งานง่ายเลย ส่วนการอัปเดตซอฟต์แวร์นี่ก็พัฒนาแล้วนะครับ อัปเดต โอ เอส ให้ สี่ เวอร์ชัน แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัย หก ปีครับ ความสามารถพื้นฐานต่างๆของ Android ก็มีหมดนะครับ อย่างแอปโคลนใช้ Social Network สอง แอปก็ใช้ได้นะครับ มีความสามารถในการบล็อกการโทรของพวกสแปมมิจฉาชีพต่างๆนะครับ หรือว่างานโฆษณาอะไรเนี่ย เราก็สามารถกดเปิดไว้ได้เลย ความสามารถ เอ ไอ อย่าง เอ ไอ Caption นะครับ อย่างเช่นเวลาเราเปิดคลิปอะไรที่เป็นภาษาต่างประเทศนะครับ แล้วเราก็ลูดจากด้านข้างมาแล้วก็กดเปิด เอ ไอ Caption ก็จะขึ้นเป็น Caption ซับภาษาที่เราเลือกไว้ได้เลยนะครับ ซึ่งก็รองรับหลายภาษาเลยหนึ่งในนั้นก็คือภาษาไทยด้วย โดยแคปชั่นทั้งหมดที่มันขึ้นเนี่ยเราสามารถเซฟไว้ได้นะครับ หรือว่าจะเอา เอ ไอ เนี่ยมาช่วยสรุปเป็น เอ ไอ Summary ไว้ก็ได้ครับ ของในกล่องของ vivo V หกสิบ ก็จะมีดังนี้เลยนะครับ นอกจากตัวเครื่องที่พักไว้ก่อนเนี่ยก็จะมีเอกสารต่างๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีหัวชาร์จกับสายชาร์จนะครับ ซึ่งเป็น ยู เอส บี A to C แล้วก็ตัวหัวชาร์จ เก้าสิบ วัตต์นะครับ พร้อมกับเข็มจิ้มซิม แล้วก็มีเคสซิลิโคนแบบนิ่มสีเดียวกับตัวเครื่องให้ด้วยครับ แถม vivo V หกสิบ รุ่นนี้ครับ มีการร่วมงานกับ Pop Mart Cica Exclusive Collaboration Gift Set ด้วยนะครับ แต่ได้ครบเซตแบบนี้มีเฉพาะคนที่ร่วมกิจกรรมบนเพจ vivo เท่านั้นนะครับ แต่สำหรับลูกค้าที่จองเนี่ยก็จะได้รับเป็นของพรีเมียมนะครับ อย่างเช่นเคสสายคล้องหรือกระเป๋านะฮะ โปรโมชั่นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหน้าร้านด้วยลองไปเช็คกัน และ vivo V หกสิบ ก็เปิดตัว สอง ความจุด้วยกันครับ กับ แรม สิบสอง กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ และ แรม สิบสอง กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สำหรับคนที่ พรีออเดอร์ ก็จะได้รับของแถมมูลค่ากว่า เก้าพันแปดร้อยแปดสิบเก้า บาทครับ และก็มีรุ่นที่ขายออนไลน์ Exclusive เท่านั้นด้วยกับ แรม แปด กิก ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับสำหรับ vivo V หกสิบ ครับ ใครที่สนใจสามารถกดที่ตะกร้าได้เลย แล้วก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ในแคปชั่นนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไง แสดงมาได้เต็มที่เลยนะครับ ในคอมเมนต์หรือว่ามีคำถามอะไรอยากจะถาม ก็ถามมาได้ เดี๋ยวมาพูดคุยกันในคอมเมนต์นะครับ สำหรับผม Q TAYMEE ครับ เดี๋ยวติดตามกันคลิปหน้าว่าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกนะครับ แกดเจ็ตมือถือเทคโนโลยีต่างๆ ติดตามได้เลย คลิปนี้ลาไปก่อนไปแล้ว สวัสดีครับ